ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับวันที่ 4 พฤษภาคม 2554 นะครับ วันนี้นะครับผมเป็นตัวแทนของ ท่านพระการจังหวัดนะครับได้เป็นตัวแทนคณะกรรมการมาร่วมเป็นคณะกรรมการ ตรวจติดตามพิจารณาผลงานของท่านกำนันนะครับซึ่งทางจังหวัดพะเยานะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่าน คงศักดิ์วังเสมอนะครับท่านมีนโยบายที่จะส่งเสริมนักปกครองที่มีผลงานดีเด่นนะครับท่านจึงได้จัดทำโครงการกำนันแหวนทองคำครับ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดแรกนะครับที่เราได้มาตรวจผลงานของท่านกำนันแหวนทองคำนะครับก็วันนี้เรามาที่ตำบลผาช้างน้อยนะครับที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือ บ้านปางค่านะครับที่โรงเรียนปางค่าแห่งนี้นะครับก็มีการพิธีจัดการต้อนรับคณะกรรมการที่มาตรวจเยี่ยมติดตามผลงานนะครับ ท่านกำนันอุ่งโหลศรีสมบัติซึ่งเป็นกำนัน ดีเด่นของอำเภอปงนะครับ วันนี้เราได้มาติดตามผลงานของท่านโดยเฉพาะผลงานที่โดดเด่นก็คือผลงานทางด้านการอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติป่า แห่งขุนเขาแห่งนี้ครับ กำนันอุ่งโหลศรีสมบัติกำนันตำบลผาช้างน้อยอำเภอปงจังหวัดพะเยา ดำรงตำแหน่งเมื่อปี 2540 ปัจจุบันอายุ 57 ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ 90 หมู่ที่ 1 บ้านปางข้าใหม่ ตำบลผาช้างน้อยอำเภอปงจังหวัดพะเยา จบการศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 3 มีบุตร 5 คนชาย 1 หญิง 1 คือนางสาวลอยพิมพ์ศรีสมบัติ จบการศึกษาปริญญาตรีอาชีพนักธุรกิจ นางณัฐยาศรีสมบัติ จบม.3 อาชีพนักธุรกิจ ดร.ละอองนวลศรีสมบัติ การศึกษาปริญญาเอกอาชีพอาจารย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นางสาวนันทพัฒน์ศรีสมบัติ ปริญญาตรีอาชีพนักธุรกิจ และนายภูลังกาศรีสมบัติ ปริญญาตรีอาชีพเกษตรกร รางวัลที่เคยได้รับ เป็นผู้นำชุมชนดีเด่นด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมประจำปี 2542 ของมูลนิธิโครงการหลวง ร่วมกับสถาบันพัฒนาและวิจัยพื้นที่สูง องค์การมหาชนและมูลนิธิกลุ่ม อิชูสุ ผู้นำชุมชนเข้มแข็งโครงการหมู่บ้านสะอาดชุมชนเข้มแข็งประจำปี 2551 มูลนิธิโครงการหลวง พ่อตัวอย่างแห่งชาติประจำปี 2549 กำนันผู้มีผลงานดีเด่นอำเภอปงประจำปี 2544 รางวัลดีเด่นผู้สนับสนุนงานประชาสงเคราะห์ประจำปี 2543 รางวัลที่ 2 เกษตรกรผู้ประกอบอาชีพสวนลิ้นจี่จังหวัดพะเยาปี 2542 และรางวัลผู้สนับสนุนประถมศึกษาดีเด่นประจำปี 2541 ผลงานดีเด่นที่ภาคภูมิใจ นับตั้งแต่ดำรงตำแหน่งกำนันตำบลผาช้างน้อย ท่านกำนันได้ทุ่มเทให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ โดยเฉพาะพื้นที่ป่าต้นน้ำบริเวณภูลังกา เนื่องจากเห็นว่าหากปล่อยให้มีการบุกรุกป่า ทั้งโดยราษฎรและผู้มีอิทธิพล และปล่อยให้เกิดไฟป่า โดยไม่ได้หาทางแก้ไข จะทำให้ป่าไม้ถูกทำลาย เกิดความแห้งแล้งส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ผลการดำเนินงานดังกล่าวทำให้ปัจจุบันสภาพป่าในพื้นที่ตำบลผาช้างน้อย ได้รับการฟื้นฟูจนกลับมามีสภาพอุดมสมบูรณ์ ประชาชนทุกหมู่บ้านให้ความร่วมมือในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเป็นอย่างดี เมื่อปี 2552 ท่านกำนันได้รับรางวัลผู้นำชุมชนดีเด่น ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมประจำปี 2552 ของมูลนิธิโครงการหลวง ร่วมกับสถาบันพัฒนาและวิจัยพื้นที่สูงองค์การมหาชน และมูลนิธิกลุ่ม อิซูซุซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง
ครับผมกำนันอุ่งโหลศรีสมบัติที่ผมภาคภูมิใจที่สุดคือผมได้ดูแลป่ามา10 กว่าปี ซึ่งป่าที่อยู่ข้างหลังของผมเนี่ยเดิมทีมันเป็นป่า ชาวบ้านบุกรุกแล้วใช้พื้นที่มาประมาณ10 กว่าปีแล้ว หลัง10 กว่าปี นี้ผมมาดูแลบำรุงรักษาร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่โดยป่าไม้กับโครงการหลวงทำให้ป่าไม้นี่ กลายกลับคืนมาเป็นป่าดั้งเดิม แล้วจะดูแลต่อไปผมภาคภูมิใจที่สุดและผมจะ ขอเป็นผลงานที่ผมโดดเด่นที่สุดของผมครับ